ได้เวลาลงเหยื่อลงน้ำแข็งน้ำมันกันแล้วครับท่านผู้ชม นี่น้ำแข็งอะ2ถังไม่เยอะครับไม่เยอะ
ถ่ายคลิปก่อนครับ
ปลาเหยื่อของเราก็วันนี้เป็นปลาทูแขก สวยมากครับ130 โลครับ130 กิโล
120พอเรา120มึงเอามึง10 โล มึงเอามึงไหนแข่งอ่ะ
เริ่มเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันแล้วครับท่านผู้ชม บนหลังคาไม่มีอะไรครับมีแต่เครื่องมือทั้งนั้นเลย เบ็ดราวล้วนๆ
รู้หน้ามันเล็ก
ด้านท้ายเรือก็เบ็ดราวครับท่านผู้ชมครับ ทำการเก็บกู้ได้ครับผมเช้านี้เราวางไว้เท่าไหร่วะ
วางไว้1,400พวก
1,400เอาลูกหินขึ้นมาก่อน
เบส
โอ้ลูกหินต้องเบรกเลยเหรอ โอ้โห
โอ้ยต่อตึกตักตึกตักเลยพวก
ตัวแรกครับตัวแรกหุ้ยปลาอะไรวะแดงจ๋า
อ๋อ yes
โอ้โห มาดูปลาแดงจ๋าครับท่านผู้ชม
โอ้ yes
ยกหูถึงแดงจ๋าขึ้นมาก่อนเลย
ข้างในก็ตัวแค่นี้พวก
สวยงามจริงๆแดงจ๋า
ข้างนอกตัว 5-6 โล ข้างในเหลือตัวแค่นี้
หาดูยากเลยปลาแดงจ๋า ติดต่อเข้ามานะ
เราเข้ามานะ เยส
ซึ่งมันไม่มีสัญญาณอะไรข้อเบอร์เข้าไป ปลาตะมะท่านผู้ชมเดี๋ยวมีสัญญาณก่อน สวยงามล้ำเลิศประเสริฐสี สวยงามแบบนี้ต้องอามิสเกิร์ต
โอ้ โอ้ย
ดูหน้าคนปัดด้วย
นี่มันเจอสูตรนี้ นี่ดิ้นกระจุยกระจาย
นี่ จมนิ้วแล้วเบ็ดอยู่จมนิ้วแล้ว <laughs> มาเรื่อยๆเก็บไปก่อนตามะ
ดิ้นกระ โอ้
มีออเดอร์เข้ามา200 โล ต้องเก็บให้พอลูกค้าก่อน
ล้นนะล้นนะล้นสามอันนะ
เรือใกล้จะหยุดแล้วด้วย ไม่ใช่ใกล้จะหยุดนะเที่ยวนี้ก็หยุดหายแล้วหยุดเดือนแจ้งนะ นู่นแหละ 6-7 วันนู่นแหละถึงจะออกอีกครับท่านผู้ชม เมื่อคืนลมแรงอยู่ครับท่านผู้ชมคลื่นก็เม็ดกว่า2 เม็ดแล้วก็3 เม็ดก็ยังมีหลงมาบ้างครับท่านผู้ชมครับ
เช้านี้เงียบกริบ เช้านี้เงียบกริบครับผม เช้า
ชื่นใจครับแบบนี้ชื่นใจหน่อยน้องเขาขึ้นมาแบบนี้
นี่ วัดด้วยความเร็วแสงครับ
มาเถอะลูกขึ้นมาขึ้นมา สวยงาม ตาดำดำแต่ละตัว
ปลาสดๆจากทะเลอันดามัน
นู่น น้ำสวยมากครับเช้านี้ครับ
น้ำด้วยน้ำด้วย
เช้านี้น้ำสวยจริงๆครับ
น้ำไม่ข้นเมื่อไรขึ้น
ตามะครับท่านผู้ชม
ครึ่งโลเองพวก
เก็บตามะไปก่อน มา
มาอีกแล้วพวก
เห็นไหมครับท่านผู้ชม งานนี้เป็นแถวอีกแล้วครับผม เป็นแถวเป็นแถว เอาถึงเวลาเข้ากองเก๋าลิงแล้วครับ กองปลาเก๋าลิง ก็เป็นแถวเหมือนกันครับ สองตัว <laughs> แต่ข้างล่างยังมีอีกนะครับท่านผู้ชม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ โอ้โห ถือว่าเป็นแถวนะ ขึ้นมาระยะห่างไม่เยอะแบบนี้ถือว่าเป็นแถว ช่วยห้ามช่วยห้าม ดู สีหน้านั่งเดี๋ยวคลุมผ้าไปก่อน ไหนนั่งทำอะไรอยู่ <laughs> เฮ้ยติดอะไรวะ
ติดปลาทุกแขกว่ะ มันวิ่งผ่านมาว่ะเรียบร้อย
ปลาทูแขกมันไปเหยื่อเราหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ยจะเห็นหรือเปล่าวะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นนี่ว่ะ แมงกะพรุนม้วนตัวเป็นเลข9 จะเอ ขึ้นมา น้องมะน้องมะ <laughs> น้องมะ
โอ้โห เกี่ยวอยู่เลย
มาแล้ว
มาแล้ว
เอาไปกันนั้น อ๋อ สวยงามแล้ว สวยงามแล้ววันนี้สวยงามแล้ว
เบ็ดขึ้นมา
อ๋อนอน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 
เบ็ด
เดี๋ยวไตวาชาแล้วแหละ เดี๋ยวไตว่าแคบแคบพิตา
ได้ เร็วเร็ว
<laughs>
เอ้ย
โอ้เช้านี้น้ำสวยว่ะ
11 คำมานำคออะเนาะ
ปลาก็สวยขึ้นมาเรื่อยๆ
ข้างหลังก็ดึงอยู่
โอ้ ข้างหลังยังดึงอยู่เลย
มา
ว้า
ดิ้นดิ้นดิ้นอีกแล้วพวกดูครับวิชาการปลดครับนี่เห็นนะครับ
สุดยอดเลยปะนั้นสุดยอดเลย
ใช้ความไวเป็นเลิศ
ว่าข้าวข้าว มุนติ้ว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 ขึ้นมาแล้ว
โอ้ข้างล่างก็มี
โอ้นู่ข้างหลังกันนู่ โอ้ โอ้อุ้ย อุ้ยแมงกะพรุน อุ้ย เป็นสายเลยอ่ะ อุ้ยปลาก็สวย
โอ้ปลาใหญ่ด้วยนะ
สวยสวย อากาศก็ดี สุดยอดสุดยอด เป็นแถวเป็นแถว นี่ตามมาเลยเหรอ
ตาจงตาจง
ตาจง
ใจแล้วตาจง
ข้างหลังก็มี ข้างหลังสวยเนาะ
ใจแล้ว
ใส่ว่าใส่ว่าใส่โหลวะ
นี่แหละแม่ค้าชอบ
เอาไปเลย
แม่ค้าว่าเอาไซโลกว่ามา200นะหนู
ได้เลยจ้า
ใช่แล้ว จัดให้ตามคำขอ เอา
เฮ้ย
ไม่เห็นเหล็กเดียว
เฮ้ยมันไม่มีเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยลงเห็นไหม
เมื่อกี้ไม่มี
ไม่มี เฮ้ย
เพิ่งมาเพิ่งเฉียวเมื่อกี้นี่ นี่เห็นก็มีแต่ตามานี่ตามานี่
อะไรกันครับเนี่ย
มาเชี่ยวบนเรือเลย
สุดเลยเบ็ดเปล่าก็กินแล้วปลาเหยื่อไม่มี
สวย สวยงามจริงตามะ ใส่สามค่ายเลย
แม่ค้าบอกชอบชอบชอบหนูชอบชอบ ชอบปากเลี่ยมแล้วเลยแม่ค้าผมรู้
นี่ ฮ่าฮ่ เราก็จัดดองพรีเมียมของเราทุกขั้นตอนครับ ปลาทับกันแล้วปลาทับกันแล้วเดี๋ยวเราจะ
เท่
<laughs> เดี๋ยวเราจะใส่เข่ง เผื่อที่จะไม่ทับกันหมากับ
น้ำแกงนี้ เต็มแนบไม่ต้องห่วง
มัน
ไอ้ยะมอง
ปลาอะไรวะ ตะมะไม่อ่ะ
โดนเราไม่เดี๋ยว
เลยดิอุ้ยไม่ใช่ตัวเดียวว่าไอ้เนาะ สองตัวเลย เอาขึ้นมาก่อนตัวนี้
อ๋อเนื้อใส่จุน
โอ้สวยสวย สองตัวนู้ตัวนู้ลอยแล้ว
แม่ค้าชอบไหมครับแม่ค้า
นู้ลอยขึ้นมาแล้ว ตะมะกันเนอะ
ตะมะกัน โอ้โหตัวสวยๆนะพวกปลาสดๆเบ็ดราวไม่ได้ทำลายธรรมชาติใต้น้ำ
อุ้ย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  โอ้ยสวยงาม
ต้องมา ติดเราวัน ยอดรอยนึงก็จริง โอ้ยตัวใหญ่อยู่นะ
เกาลิงเกาลิง
นี่วิธีการปลด นี่ ดิ้นกระจุยกระจาย
เอาละครับมาเรื่อยๆครับเกาลิง
มันไปผ่าซี่ตรงนั้นเลยล่ะ เราต้องเน้น
อากาศดีครับวันนี้
เอาตาแน่นอนเลย อันนี้ระวัง110นี่ช่วยผมวะ
ขาวๆมาเรื่อยๆท่านผู้ชม ตัวนี้เหมือนว่าจะนอนหลับแล้วนะครับ สวยครับ
ได้ลูกหมูแบบนั้นนะ
เก็บตามะให้พอออเดอร์ลูกค้าก่อนครับท่านผู้ชม ผมเมื่อคืนได้ปลากระเบนใหญ่อยู่นะครับเมื่อคืน กระเบนแมงวัน ตัวนั้นก็ประมาณสัก
37 37
37โลได้มั้ง เพราะว่า น่าจะไม่ถึง 40 ไม่ถึง40โลไม่ถึง
ไม่ถึง40
แล้วก็ง้างไปตั้งสองตาครับท่านผู้ชม เสียดายน่าจะเป็นปลากระเบนเหมือนกันครับที่ง้างไป
เย้ โยโฮ อย่าลูกเรือเพชรหรอ
นี่มันพอมันนี้ก็กี่เลย
เออ
หลุดแล้วเบ็ด นู่นมาอีกแล้วท่านผู้ชม ขาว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 อยู่ เมื่อคืนได้ประมาณ120 กิโลได้เมื่อคืน ส่วนรอบเช้านี้ก็
ดำเนินการไปแล้ว
อยู่ประมาณเท่าไหร่ได้วะเมื่อเช้านี้
30 40 55
ประมาณ55 กิโลได้นนที่เบ็ดปิดไว้ก็เข่งหนึ่งครับท่านผู้ชม ตัวอะไรครับยาวๆครับเอ้า
ปลาช่อนครับปลาช่อน
นึกว่าปลาสากว่าเมื่อกี้วะ ปลาช่อนทะเลครับท่านผู้ชม โอ้ยดิ้นดิ้นดิ้น
ไม่ข้อแบบนี้ถึงมันแกออกเหรอ
ไซนี้ก็เอาขึ้นมาเถอะ
ถอย
50 ตัว100 ตัวก็ขึ้นมาได้เลยนี่ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับนะครับ
เข้าสู่โลกแห่งโซเชียล
<laughs>
อ้าปากหน่อยพวกอ้าปากหน่อย
อย่าล่อลิ้นใส่ก็แล้วกัน <laughs>
โอ้โหตัวเป็นโลเลยพวก
เอาครับไซนี้
ตัวเป็นโลเลยพวก เมื่อก่อนไซส์นี้ตกครึ่งชั่วโมง
ขึ้น
3-4 พันบาทครับ เดี๋ยวนี้หายากแล้ว ติดที่ 3-4 ตัวขึ้นมาเป็นแถว สุดยอด
น้อยเกินซ้ำ
น้อยเนาะ
อย่างน้อย50 ช่วยดูหน่อยครับท่านผู้ชมปลาอะไรครับ
ปลาฟิ
อ๋อ
ปลาจิโร่ครับ
เดิมๆครับน้องมะ
ปลาจิโร่ครับ
ว้าวดึงแรงมากครับนึกว่าปลาเก๋าใหญ่แล้ว มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดูลายแล้วน่าจะเป็นปลาน้องมะเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม แต่ไซส์สวยมากครับ สวยมากสวยมาก โดนใจแม่ค้าทุกท่านนะครับแบบนี้ กระเป๋าไตนอนเลยตันเล็กปกเล็ก27 28
27ใช่ไหม เดี๋ยวว่า30 1,000เอา ดิ้นดิ้น
เป็นแถวครับข้างล่างเป็นแถว ใหญ่ด้วยอ่ะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ
ใช่แล้วพวกตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้ สองตาติดๆกันเลยตรงนี้ สองตาสองตัว มีไหม
มี มีอยู่มีอยู่
มีอยู่แต่อยู่ไกล
แต่แล้วขี้ตะมะพวกตะมะ
สวยมาก
ใช่แล้ว